ผู้ชายตกงานมาสามปีแล้วก็ยังไม่มีงานทำแต่เขาไม่อยากส่งอาหารหรือขับรถ แต่ภรรยาทำเพื่อประหยัดค่าน้ำมันก็เริ่มนั่งรถคุณหวังข้างบ้านออกไปข้างนอกนี่ทำให้เขาทนไม่ได้เขาจึงมาที่ห้องใต้ดินหยิบปืนพกสมัยก่อนที่พ่อทิ้งไว้ให้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองออกมาคุณคิดว่าเขาจะไปตามคุณหวังไหมที่จริงแล้วเขาต้องการทำตามแผนการหางานที่ไม่คาดฝันของเขาขั้นแรกเขาแกล้งเป็นเจ้านายและโพสต์ข้อมูลรับสมัครงานทางออนไลน์ไม่นานเขาก็ได้รับเรซูเม่จากเพื่อนร่วมงานมากมายขั้นที่สองคัดเลือกผู้แข่งขันที่มีระดับใกล้เคียงกับเขาออกคนอย่างนี้มีทั้งหมดหก คนจากนั้นก็เผาเรซูเม่ที่เหลือทิ้งไปขั้นที่สามคือกำจัดคู่แข่งทั้งหกคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกันไม่มีพวกเขาแล้วบริษัทจัดหางานเหล่านั้นจะต้องแย่งตัวเองแน่นอนสถานที่ทำงานก็เหมือนสนามรบพูดว่าจะทำก็ทำเลยเขาสุ่มเลือกผู้โชคร้ายคนหนึ่งแล้วใช้ผ้าชุบสิ่งสกปรกที่ติดป้ายทะเบียนจากนอนนั้นเขาก็ขับรถไปที่บ้านของชายผู้กระทำผิดบุรุษไปรษณีย์เพิ่งนำจดหมายไปวางไว้ในกล่องจดหมายชายผู้โชคร้ายแทบรอไม่ไหวที่จะออกมารับจดหมายแท้จริงแล้วเขาก็เหมือนตัวเองทุกวันหวังว่าจะได้รับจากบริษัทจัดหางานแจ้งให้ทราบดาวิลเรียกชื่ออีกฝ่าย หลังยืนยันตัวตนเขาควักปืนออกมาทันทีฆ่าคู่แข่งคนแรกแล้วหลังกลับบ้านเขาก็ยังหวาดกลัวมือสองข้างสั่นจนควบคุมไม่ได้เขาถอดเสื้อผ้าออกทันทีล้างทั้งสองมือตัวเองอย่างบ้าคลั่งแม้ว่าเขาจะไม่มีเลือดติดตัวเขายังหวังว่าจะล้างความผิดบางส่วนไปได้เขาไม่อยากฆ่าคนแต่เขาจำเป็นต้องทำแบบนี้เพราะเขาไม่มีงานทำมาสามปีแล้วถ้ายังหางานไม่ได้อีกทั้งครอบครัวก็จะอดตายไม่นานเขาก็ตามหาคู่แข่งคนที่สองเขามาถึงบ้านของอีกฝ่ายภรรยาของอีกฝ่ายก็พุ่งเข้ามาและตะโกนด่าเขาอย่างดุร้ายแท้จริงแล้วผู้หญิงคิดว่าเขาเป็นศาสตราจารย์ที่ลวนลามลูกสาวของเธอดาวิลรีบอธิบายตัวเองไม่รู้จักสาวของเธอแต่ผู้หญิงก็ยังลังเลใจและเปิดประตูรถจะส่งดาวิลไปสถานีตำรวจไม่คิดว่าพบปืนอยู่บนที่นั่งตอนนี้จบแล้วผู้หญิงคิดว่าเขาจำทำร้ายลูกสาวของตัวเองทั้งสองคนเริ่มแย่งปืนกันตอนที่คุณแย่งปืนผมปืนก็ลั่นหญิงสาวถูกยิงตายดาวิลก็ตกใจทันทีเขาฆ่าคนที่ไม่สมควรฆ่ายังไม่ทันได้จัดการศพสามีของผู้หญิงได้ยินเสียงปืนก็เดินไปด้วยโทรแจ้งตำรวจไปด้วยกลับเห็นว่าเป็นภรรยาของเขาถูกยิงล้มลงกับพื้นเขาตกใจมากหันหลังกลับวิ่งหนีไปดาวิลยิงอย่างเฉียบขาดอย่างนี้เขาก็กำจัดคู่แข่งคนที่สองได้แล้วเขารีบขึ้นรถกลับบ้านไปทั้งสองมือก็เริ่มสั่นไม่หยุดแต่เขารู้ว่าเขาต้องออกจากที่เกิดเหตุทันทีแต่ขับออกไปได้ไม่ไกลเขาก็หยุดรถลงเพราะมือทั้งสองข้างสั่นจนจับพวงมาลัยไม่ได้เลยเขาเพิ่งลุกขึ้นยืนขาก็อ่อนแรงและนั่งลงกับพื้นการอาบน้ำอุ่นชำระบาปในใจของเขาได้กีเลยเขาเตรียมจะสารภาพกับภรรยาแล้วก็ไปมอบตัวเวลานี้โทรทัศน์จู่ๆข่าวก็รายงานว่าคนที่เขาฆ่าสองสามีภรรยาดาวิลกังวลมากเขาแซงทำเป็นสงบกลัวครอบครัวรู้เรื่องที่เขาฆ่าคนแต่สีหน้าของเขาก็แข็งขึ้นทันทีเพราะตำรวจจับฆาตกรได้แล้วก็คือศาสตราจารย์คนนี้ที่ล่วงละเมิดลูกสาวของเหยื่อและศาสตราจารย์คนนี้ก็ถูกจับเพราะไม่มีหน้าเจอไปครอบครัวกระโดดตึกฆ่าตัวตายทันทีมีคนรับผิดแทนเขาดาวิลก็ไม่ต้องมอบตัวแล้วเขาจึงรีบไปหาคู่แข่งคนที่สามทันทีเขาขับรถไปด้วยควักปืนออกมาด้วยแต่ยังไงเขาก็เล็งไม่ได้ในที่สุดก็ได้มุมที่เหมาะสมเขาเพิ่งยกปืนขึ้นมาอีกฝ่ายก็เลี้ยวเข้าไปในร้านอาหารแท้จริงแล้วเพื่อนร่วมงานคนนี้ตกงานทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟในร้านอาหาร นี่ทำให้ดาวิลประหลาดใจ เพื่อไม่ให้เกิดความสงสัย เขาสั่งอะไรกินแล้วนั่งลง ผู้ชายทักทายเขาอย่างอบอุ่น และพูดคุยกับเขา ผู้ชายบอกว่าเคยเป็นผู้บริหารบริษัท แต่ตอนนี้กลับทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟที่นี่ และบ่นกับดาวิลเรื่องความอยุติธรรมทางสังคม และความโหดเหี้ยมของทุน อดอยากในสมัยโบราณ คนที่ถูกทิ้งคือคนแก่และเด็ก และตอนนี้หลังจากตกงาน คนที่ถูกทิ้งคือคนวัยกลางคนที่เข้มแข็ง ผู้ชายบ่นความขมขื่นกับดาวิล ดาวิลฟังอย่างอดทน จนเขาเดินออกจากร้านอาหาร อีกฝ่ายยังกระตือรือร้นมาก แม้ว่าอีกฝ่ายจะไม่โชคดีเหมือนเขา แต่ดาวิลยังตัดสินใจฆ่าเขา ในที่สุดผู้ชายเลิกงานก็เดินออกจากร้านอาหาร ขณะที่เขาเดินข้ามถนน ดาวิลหาโอกาสเหมาะ เหยียบคันเร่งชนเขาล้มกับพื้น เห็นผู้ชายยังขยับได้ เขาโหดร้ายขับรถเหยียบอีกครั้ง อย่างนี้เขาจึงฆ่าคู่แข่งคนที่สามได้สำเร็จ เขากลับถึงบ้านก็เริ่มกลับใจ แม้ว่าเขาเห็นใจอีกฝ่ายมาก แต่ไม่มีวิธี สถานที่ทำงานเหมือนสนามรบ ไม่คุณตายฉันก็แค่ตาย เขาเริ่มตามหาคู่แข่งคนที่สี่ทันที หลังคนนี้ตกงานดูเหมือนไม่มีความเครียดมาก และรีบกลับไปทำธุรกิจคนเลี้ยงผึ้ง แต่เขายังขู่ดาวิล เขาเดินตามอีกฝ่ายมาถึงลานจอดรถ ขณะที่อีกฝ่ายไม่สนใจก็ยิงตาย และยัดเขาไว้ในท้ายรถ หัวใหญ่ก็โผล่ออกมาจากท้ายรถ และฝูงผึ้งก็บินออกมา ดาวิลก็ตกใจตื่นทันที นี่คือฝันร้ายที่ผู้เข้าแข่งขันหมายเลขสี่นำมาให้เขา แต่สิ่งที่รอเขาไม่ใช่ฝันร้าย วันนี้เขากลับถึงบ้าน พบว่าตำรวจรออยู่ที่บ้านนานแล้ว หรือว่าเรื่องที่ตัวเองฆ่าคนจะถูกเปิดเผยแล้ว ตำรวจหยิบรูปของเพื่อนร่วมงานที่เขาฆ่าออกมา ถามเขาว่ารู้จักไหม ดาวิลแกล้งทำเป็นสงบและบอกว่าไม่รู้จัก ตำรวจบอกเขาว่า พวกเขากำลังตามหาฆาตกรต่อเนื่อง เหยื่อทุกคนมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน นั่นก็คือพวกเขาอยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกัน และดาวิลก็อยู่ในอุตสาหกรรมนี้ พวกเขาจึงมาหาเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติม และเตือนว่าช่วงนี้ระวังตัวให้ดี แท้จริงแล้วเป็นสัญญาณเตือนที่ผิดพลาด แต่เขารู้ว่าปืนใช้ไม่ได้อีกต่อไป หลังตำรวจไป เขาใช้ถุงพลาสติกห่อปืนไว้ทันที แล้วโยนลงไปในแม่น้ำ ไม่คิดว่าเกือบถูกชายหนุ่มในเรือเก็บได้ ดาวิลตื่นเต้นมาก ดีที่ปืนพกจมเร็ว ในเมื่อใช้ปืนไม่ได้อีกต่อไป งั้นทำได้แค่ใช้มีดเวลายิ่งนานอุปสรรคก็ยิ่งเยอะ เขาเริ่มตามหาคู่แข่งคนที่ห้าทันที จากการดูเรซูเม่ ผู้ชายคนนี้ข่มขู่เขาไว้มาก เขาเดินตามอีกฝ่ายมาที่รถบัส และค่อยๆ ควักมีดออกมาเตรียมจะลงมือตลอดเวลา เพื่อร่วมงานคนนี้ดูกังวลมาก กังวลมากจนหัวล้าน ดาวิลยังไม่ทันลงมือ ผู้ชายก็ลุกขึ้นเอาวิกเก็บใส่กระเป๋า แล้วเดินลงจากรถบัส เขาเดินตามอีกฝ่ายมา มาที่ร้านเสื้อผ้าแห่งหนึ่งในห้าง แท้จริงแล้วผู้ชายคนนี้หลังจากตกงานก็บังคับชีวิต เป็นไกด์ช้อปปิ้ง ดาวิลโกหกว่าตัวเองมาซื้อเสื้อผ้า ผู้ชายพาเขาไปที่ห้องลองเสื้อผ้าอย่างกระตือรือร้น นี่คือสถานที่ที่เหมาะกับการฆาตกรรม ขณะที่อีกฝ่ายไปเอาเสื้อผ้า เขารีบหยิบมีดขึ้นมาเตรียมจะลงมือ แต่ไม่ได้คิดว่าทัศนคติในการบริการอีกฝ่ายจะดีเป็นพิเศษ กำลังพูดคุย ผู้ชายก็เริ่มบ่นกับดาวิล บอกว่าเขาไม่เคยพาภรรยาไปช้อปปิ้งบนถนน ตอนนี้ตกงานก็ใช้ชีวิตลำบากมาก ภรรยาจึงออกจากเขาไป เขาส่งเรซูเม่ไปหลายใบก็ไม่ได้รับการตอบกลับ เขาจึงทำได้แค่ยืนหยัดเลี้ยงตัวเอง ผู้ชายคนนี้อายุห้าสิบกว่าแล้ว ร้องไห้ต่อหน้าเขาอย่างไร้ศักดิ์ศรี ดาวิลฟังไปก็ปลอบเขาไป นี่ทำให้เขาลังเลที่จะลงมือ เขาจึงตัดสินใจปล่อยเพื่อนร่วมงานคนนี้ไป จากนั้นก็ซื้อชุดใหม่และจากไป ตอนนี้ก็เหลือคู่แข่งคนสุดท้าย หลังจากดูเรซูเม่ คนนี้คือเขา ประสบความสำเร็จในบรรดาคู่แข่งทั้งหมด ตอนกลางคืนดาวิลก็มาหาเขาที่บ้าน เขาพังประตูแอบเข้าไป พบว่าในบ้านไม่มีคน ก็นั่งรอที่เก้าอี้ แต่เก้าอี้นี้สบายมาก รอคอยเขาจนหลับไป ไม่รู้ผ่านไปนานแค่ไหน เขาตื่นด้วยเสียงคำราม ชายเมาคนหนึ่งเล็งปืนมาที่เขา แท้จริงแล้วคู่แข่งคนนั้นกลับมาแล้ว อีกฝ่ายถามเขาอย่างประหม่าว่านายเป็นใคร ทำไมนั่งอยู่ในบ้านของฉัน ดาวิลรีบอธิบายว่าผมเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณ ผมชื่นชมคุณมาก ตอนนี้ผมตกงาน จึงมาขอความช่วยเหลือจากคุณ เพราะคุณคือผู้นำในอุตสาหกรรม ดาวิลปลื้มเขามากจนรู้สึกไม่สบายใจ ในเวลาเดียวกันอีกฝ่ายก็รู้สึกแบบเดียวกัน เพราะเขาก็ตกงาน และเชิญดาวิลให้มานั่งดื่มกับเขา แม้ว่าเขาประสบความสำเร็จมาก แต่หลังจากตกงานชีวิตก็วุ่นวายมาก ขบเบนเกี่ยวกับอุตสาหกรรมที่เลวร้ายนี้ การแต่งงานที่ไม่ดีกับตัวเอง พูดถึงช่วงเวลาอารมณ์และรอยยิ้มที่บิดเบี้ยว ไม่นานเขาก็ดื่มจนสลบไป ดาวิลลุกขึ้นทันที เขาลบรอยนิ้วมือทั้งหมดของตัวเอง และล็อกประตูและหน้าต่างทั้งหมด แล้วก็คลายเกลียวแก๊สทั้งหมด สุดท้ายเข้าไปหลบในรถ เฝ้าดูสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านอย่างเงียบๆ ไม่นานผู้ชายก็ตื่นขึ้นมา เขาดูเหมือนได้กลิ่นแก๊ส ลุกขึ้นเดินไปที่หน้าต่างแล้ว เริ่มระบายอากาศ เสียใจที่ไม่ได้ฆ่าเขาทันที หยิบมีดออกมาอีกครั้ง หลังจากผู้ชายพบแก๊สรั่ว ตัดสินใจสูบบุหรี่สงบสติแทน ในที่สุดเขาก็สังหารคู่แข่งได้สำเร็จ ดาวิลหมดแรงแต่เต็มไปด้วยความหวัง เพราะเขาเชื่อว่าไม่นานก็จะมีบริษัทส่งข้อเสนองานมาให้เขา แน่นอนว่าไม่นานบริษัทจะส่งอีเมลมาให้เขา เชิญเขาไปเป็นหัวหน้างาน นี่คือตำแหน่งในฝันของเขา ดาวิลตื่นเต้นมาก สามปีแล้วในที่สุดเขาก็ได้งาน เขาใส่ชุดสูทและเนคไทสวยๆ เตรียมจะไปทำงาน จู่ๆตำรวจก็มาหาที่บ้าน ดูเหมือนสิ่งที่ควรมาก็จะมา แค่ไม่คิดว่าจะมาเร็วขนาดนี้ ดาวิลแซงทำเป็นนิ่ง ขอร้องตำรวจว่าอย่าบอกภรรยาและลูก ตำรวจกลับไม่เข้าใจ ควักรูปภาพหนึ่งออกมา เป็นไกด์ช้อปปิ้งร้านขายเสื้อผ้า ตำรวจบอกเขาว่า บุคคลนี้อยู่อุตสาหกรรมเดียวกับคุณ เขาเพิ่งฆ่าตัวตาย เนื่องจากว่างงาน บันทึกการฆ่าตัวตายเต็มไปด้วยความไม่พอใจในชีวิต ตำรวจจึงเดาว่าไกด์ช้อปปิ้งคนนี้ก็คือฆาตกรต่อเนื่องที่ฆ่าเพื่อนร่วมงานเหล่านี้ ครั้งนี้พวกเขามาเพื่อบอกดาวิลว่า เจอฆาตกรแล้ว นอนอย่างสบายใจได้ สัญญาณเตือนที่ผิดพลาด หลังจากนักสืบสองคนไป ดาวิลมีความสุขและรู้สึกผิด ไม่คิดว่าครั้งนี้ไกด์ช้อปปิ้งจะเป็นแพะรับบาปแทนเขา แต่ชีวิตยังต้องไปต่อ ดาวิลที่หางานได้ใหม่ก็เต็มไปด้วยพลัง เนื่องจากขาดแคลนบุคลากรที่มีความสามารถในอุตสาหกรรม ไม่นานเขาก็ได้รับคำชมจากหัวหน้า และเจริญรุ่งเรืองบนหน้าที่การงาน แต่วันนี้ดวงตาคู่หนึ่งจ้องมองเขา ผู้หญิงคนนี้ว่างงานมาสาม ปี เขากำลังรวบรวมข้อมูลของดาวิล หาไม่มีอะไรเกิดขึ้น บางอย่างจะเกิดขึ้น สถานที่ทำงานก็เหมือนสนามรบ ในโลกการแข่งขันนี้ ไม่อยากให้คนอื่นมาแทนที่ มีเพียงพัฒนาตัวเองต่อไป แทนที่จะจงใจฆ่าคนอื่น ดังนั้นอุตสาหกรรมของคุณมีความเกี่ยวข้องมากไหม ผมคือเมืองแห่งภาพยนตร์เสียงหัวเราะ ขอบคุณที่ติดตามและกดไลค์ เราเจอกันคราวหน้านะครับ